มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปกันเป็นทีม
อืม
แล้วตรงตำแหน่งนั้นนั่นน่ะ คือมันมีส่วนที่บังไม่สามารถออกมาได้ เราเห็นอาจารย์อ่ะ
อืม
ยืนอยู่ แล้วเนี่ยนะขณะที่เราขึ้นไปบนห้องพระอาจารย์ก็นั่งอยู่
อืม อืม
แล้วอาจารย์จะทะลุมาจากไหนอาจารย์เล่นมายากลเรือทุกคนเราถกเถียงกันเองครับ
ถามหน่อยเป้ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเป้ไม่มีอาชีพหมอดูอ่ะจะอยู่ยังไง
คือผมน่าจะไม่ได้วาดรูปไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วคงจะไปเป็นคนชาวสวนคงจะไปปลูกมังคุดกรีดยางทั่วไปเพราะว่า
ก็คือเป็นชาวบ้านทั่วไปเลย
ชาวบ้านทั่วไปเลยไม่ได้ทำอะไรเลยถึงผมจะรู้ช้าไปหน่อยแต่ผมจะรู้ตัวว่าช้าไปหน่อยทั้งที่ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์รุ่นแรกนะครับผมเป็นรุ่นดื้อที่สุด
อืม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  อืมอืมอืม
ดื้อที่สุดขนาดว่าเรียนกับอาจารย์ผมก็ดื้อมากแล้วเรา
เป้ดูดวงมา2 ปีเป้มีความสุขไหมกับอาชีพนี้
ผมว่านี่แหละทางผม
พุทธสวัสดีครับผมอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณและชัยภูมิมงคลพรหมญาณครับวันนี้นะครับคุณต้องดูนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายทำลูกศิษย์นะครับที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยผมยังเป็นหมอดูกิ๊กก๊อกอยู่เลยนะฮะหมอดูแบบสมัครเล่นนะฮะตั้งแต่ปี 2545 46 47 นะครับแล้วก็คนคนนี้แหละเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รู้นะครับความเคลื่อนไหวผมตั้งแต่การปฏิบัติธรรมที่บ้านเจริญนคร7 ปีนะฮะจนกระทั่งคิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณได้แล้วก็ปัจจุบันก็เผยแพร่มานะครับ19 ปีแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะต้องบอกว่าคนคนนี้เดิมเป็นศิลปินวาดรูปมาก่อนนะครับเพราะว่าเขาก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับคุณยุทธกิจที่วาดรูปไพ่พรหมญาณให้กับผมนะครับวันหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วก็อดรนทนไม่ไหวครับมาเรียนไพ่พรหมญาณและชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงรอไปดูนะครับในรายการพรหมญาณพลิกชีวิตครับ สวัสดีครับอาจารย์เป้
สวัสดีครับอาจารย์ครับเจอนะ
<laughs> สวัสดีครับ เป้แนะนำตัวเองหน่อยเป็นใครมาจากไหนยังไง
ผม เป้ลานตกาคือชื่อใน Facebook แต่ว่า
ครับ
ชื่อจริงศิริพงษ์ตะบันพฤกษ์นะครับ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตั้งแต่ยุคแรกที่อาจารย์บำเพ็ญอยู่ครับ <laughs> แต่ที่อาจารย์บำเพ็ญนุ่งขาวห่มขาวอยู่ครับ
ไม่แต่เป้คือเป็นเพื่อนของยุทธกิจ
ธุรกิจที่เราปั้น
ไปรู้จักกับยุทธกิจได้ยังไงเราเป็นคนบ้านเดียวกัน
คือเป็นคนที่วาดรูปอยู่ในร้านด้วยกันครับ
อ๋อก็คือเจอที่ร้านที่มาบุญคลอง
ใช่ครับ
แล้วเอ๋เขาแนะนำเป้ตอนนั้นยังไงตอนที่ไม่รู้จักผมมาครั้งแรก
เขาเล่าเรื่องนั่งสมาธิเรื่องแล้วทีนี้เขาบอกว่าตอนนั้นเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรหรอกครับผมก็ยังแบบกินเหล้าเที่ยว
เออ วัยรุ่นวัยรุ่น
เราบอกเอ๋บอกว่าเฮ้ย มีคนคนหนึ่ง พาไปขึ้นไปดูเทวดาไปดูอีกมิติหนึ่งบอกมึงบ้าแล้วเอ๋ ว่าจะเป็นไปได้ยังไงทีนี้
ไม่ละก่อนหน้าเอ๋เขาปฏิบัติไหม
กินเหล้ากันครับ เรากินกันยันเช้า
ตอนนั้นเอ๋กับเป้เนี่ยพูดได้ง่ายคือเป็นศิลปินที่วาดรูปอยู่ในร้านที่มาบุญครองใช่ไหม
ครับครับ
เป็นเพื่อนพูดกินเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวศิลปินด้วยกัน
กิน ครับเมายันเช้าทุกวัน
เมายันเช้าทุกวัน
ทุกวัน
แล้ววันดีคืนดีเอ๋เขามาเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับผมครับ
เอก็มาเล่าให้ฟังว่ามีคนหนึ่งแบบนั่งสมาธิแล้วสามารถทำให้เราเห็นอย่างอื่นเห็นเทวดาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ผมก็บอกว่ามึงบ้าแล้ว คือมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้บอกมึงไปลองดิมึงไปพิสูจน์
ตอนนั้นเราคิดว่าเอ๋เพี้ยนปะ
คือเมาจนเพี้ยนอ่ะคิดว่าคือ เพราะว่าเรากินเหล้ากันยันเช้าบอกเพี้ยนแน่ยังไงก็เพี้ยน
เพราะเราเห็นสภาพเอ๋คือตอนนั้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้
เป็นไปไม่ได้ต่างคนต่างแบบเมาคือไม่ยอมกันอ่ะ
เข้าใจแล้ววันที่เป้ไปครั้งแรกเนี่ยเห็นผมครั้งแรกรู้สึกยังไง
ว่าใคร
เอาความรู้สึกจริงๆนะเข้าไปที่บ้านเจริญนครครั้งแรกเราเห็นผมครั้งแรกรู้สึกยังไง
แล้วก็ เหมือนวัยรุ่นแต่งชุดขาวเฉย บอกต้องไม่ศรัทธาเลย
ไม่ศรัทธาเพราะตอนนั้นเข้าใจต้องเข้าใจนะผมกับเอ๋เนี่ยย้อนไปเมื่อปี43ไอ้45นี่ก็โห20ปีแล้วอะผมตอนนั้นอายุยังไม่ถึงไม่ถึง40เลย3
ไม่ศรัทธา ใช่ครับ
29เข้า30เอง
ครับ
นะ ครั้งแรกไม่ศรัทธาเลย
ไม่ศรัทธา
เอ๋โดนหลอกแน่นอน
โดนหลอกแน่นอนบอกเอ๋มึงโง่แล้วล่ะ
ว่าคำนี้นอกจากนั้นเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่ไม่ศรัทธาเจอกันหน้ากันแล้ว
ก็ลองนั่งสมาธิแล้วจำได้ไหมครั้งแรกที่อาจารย์บอกว่าให้มองไปที่หิ้งพระ ได้เห็นอะไร
อืม อืม
ผมเห็นแต่วันนั้นเลยแต่ผมก็คิดว่าผมบ้าซ้ำอีกคนหนึ่ง
อืม คิดไปเอง
ก็คิดไปเองแล้วอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า เป้ตอบเห็นยังไงตอบอย่างนั้น
อืม
ยังไม่กล้าตอบจนอาจารย์ย้ำผมก็เลยบอกว่า
อืม
เห็นพญานาคอยู่บนหิ้งอาจารย์แล้วก็
อืม
ส่ายหัวไปมาอยู่เนี่ยอาจารย์บอกก็ถูกแล้วผมอธิษฐานให้เป็นนั้นไงคุณ
อืม อืมอืม
แล้วก็มีอีกหลายเหตุการณ์
อืม
ที่ทำไปจน
คือตอนนั้นเป้ไม่รู้จักคำว่ามโนยิธิมโนมยิธิ
ไม่รู้จักไม่ขึ้นเรายังคิดว่าเรา
แต่รู้ว่าไปนั่งสมาธิเฉยๆ
ใช่ครับแล้วเราก็มันคือมันเป็นไปไม่ได้
คือเล่าให้ฟังนิดนึงเนาะตอนที่กิจวัตรที่ผมอยู่ที่บ้านเจริญนครเนี่ยปกติพอเรารู้จักกับกลุ่มของญาติธรรมที่เป็น เป็นเพื่อนต่างๆเนี่ยผมก็จะชวนกันนั่งสมาธิตอนกลางคืนแล้วก็จะสอนเรื่องของการฝึกแบบมโนมยิทธิตามสายของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงใช่ไหมครับก็เลยไปสัมผัสรับรู้ในเรื่องของทิพย์จักขุญาณแต่เป้เนี่ยเขาไม่เคยฝึกมาด้านนี้
ไม่เคย
แล้ววันแรกที่ไปเนี่ยก็เป็นนั่งสมาธิก็เหมือนกับ ไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
จริงแบบมา
แล้วอยู่ดีๆก็เห็นภาพนิมิต
ครับใช่ครับ
เป็นพญานาคบนโต๊ะหมู่ใช่ไหมฮะ
ครับ เป็น
ตอนนั้นเห็นครั้งแรกทำไมถึงไม่มั่นใจคิดว่าอุปทาน
คือนึกว่าเราสงสัยเราอุปทานหรือมันหลอกเราเพราะตอนนั้นเราเห็นไม่ได้ชัดมากแต่เราเห็นว่าเหมือนเราเห็นแบบเราเห็นแต่ว่ามันปิดไฟครับแต่เรารู้ว่าใช่พญานาคกำลังส่ายหัวอยู่แน่นอนเลยเนี่ย
อืม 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 อืมอืม
แล้วหรือว่าเราแบบไม่เอาน่ะเผื่อเราแบบอุปทานไปเอง
อืม
ก็ยังไม่มั่นใจอย่างนี้ครับ
อืมจนกระทั่งผมย้ำ
ย้ำแล้วก็อาจารย์ก็พิสูจน์อีกหลายครั้ง
ผมจำได้เขาครั้งหนึ่งเนี่ยเราฝึกมโนยิทธิถึงขนาดว่า ผมเนี่ยเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวางที่กลางห้องเนาะ
ผ้าคลุม ครับ
แล้วก็ผ้าคลุม
ผ้าคลุม
แล้วก็ปิดเลยไม่มีใครเห็นแน่นอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คืออะไร
ครับ ไม่บอกใครด้วย
เพราะฝึกเรื่องของทิพย์จักขุญาณนะครับแล้วเป้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป้เนี่ยแหละเห็นเป็นคนแรกเลย
ครับ ใช่ครับ
คนอื่นไม่เห็นเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นเห็นเป็นอะไร
ตอนแรกคือเรื่องของเรื่องในสมาธิอ่ะผมเห็นเป็นแม่นางกวักอ่ะลอยขึ้นมา
อ่า เออ
ทีนี้คนอื่นก็ตอบไปผมว่าเอาละเพอเจอร์แล้วทีนี้อาจารย์ก็ย้ำจนบอกเห็นยังไงตอบอย่างนั้นเป้
เออ อืม อืม
ผมเอาตอบก็ตอบเป็นแม่นางกวักครับพอเปิดออกมาเป็นนางกวักจริงแล้วโอ้
อืม <laughs>
โหงงมากอะไรนะ
พอเปิดผ้าออกมานะครับเป็นนางกวักที่ผมคุมไว้แล้วเป้เนี่ยก็ตอบถูกคนเดียวนะตอนนั้นรู้สึกยังไงว่าเห็นนางกวัก
คือเรางงมากคือเอ๊ะทุกอย่างบนโลกนี้มันมีจริงเหรอเนี่ยดวง ในโลกอีกมิติมันมีจริงหลังจากนั้นเหตุการณ์นั้นทำให้ผมเลิกเหล้าแล้วก็ปฏิบัติธรรมเลย
ปฏิบัติธรรม
เริ่มเข้าในสายว่าท่าซุงเลย
เนี่ยคือการพิสูจน์เวลาที่เราฝึกสมาธิในสายของผมเนี่ยต้องบอกว่าเราพิสูจน์ได้เห็นจริงว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนในเรื่องของญาณทิพย์จักขุญาณมันเกิดขึ้นได้แล้วเวลาที่เราปฏิบัติธรรมมาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องพิเศษเลยเป็นเรื่องปกติที่คนเนี่ยทำได้กันหมดถูกไหมถ้าตั้งใจทำตอนนั้นเริ่มรู้สึกไงกับผมละ
ใช่ครับ โอ้เริ่ม
เพี้ยนแล้ว
ไม่ตอนนั้นเริ่มเชื่อครับแต่ผมยังสงสัยตั้งแต่ไพ่ผมก็ยังสงสัยครับ
เออเออ
ยังสงสัยว่าคือมันจะใช่เหรอเนี่ยแล้วค้นคว้าค้นหาไปเรื่อยๆจนไปเจอครูบาอาจารย์ในสายพระธาตุทรงเนี่ยครับ
อืม อืมอืมอื
แต่ทีนี้
ม
ก็ลองจับไพ่ขึ้นมาลองโดยไม่ได้เรียนลองเริ่มถ่ายดูลองเริ่มดู
ครับ
เอ๊ะทำไมตรง
อืม
ตรงแต่นี่อาจารย์ก็บอกว่าให้ไปเรียนผมก็เอ๊ะทีนี้มันตรงอยู่หลายครั้งแบบงงมาก
อืมอืม อืมเพราะว่าเป้ตอนนั้นคือยังไม่ได้เข้ามาสู่ในเรื่องการดูดวงเลยก็ยังเป็นศิลปินทั่วไปแล้วตอนที่อยู่บ้านเจริญนครเนี่ยไพ่พรหมญาณไม่เกิดเป้ก็จะเป็นพยานบุคคลอีกคนหนึ่งนะว่าชีวิตตอนนั้นตั้งแต่7ปีที่แล้วเนี่ยผมมาอยู่บ้านเจริญนครอย่างเดียวจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำงานด้วยแล้วก็อยู่บ้านในชีวิตก็คือเป้ก็จะเห็นเนาะผมก็ใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมกลางคืนก็จะชวนคนที่เขามีความศรัทธาก็มานั่งสมาธิสวดมนต์แต่ไม่ได้อ้างอิงในเรื่องของการแบบไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่ทางพุทธเจ้าอ่ะ
ตอน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ไม่ได้เป็นการเล่นทรงองค์เจ้าไสยศาสตร์แต่คนส่วนใหญ่แถวนั้นคิดผมเป็นร่างทรง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆอะผมไม่ใช่ผมก็ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเป็นทุกประการโดยเฉพาะในสายของหลวงพ่อช่วงเวลาที่เป้เนี่ย ไปพิสูจน์ผมมาหลายครั้งนะผมจำได้ไม่ได้ครั้งเดียวหรอก
ใช่เยอะเยอะครับหลายครั้งมาก
หลายครั้งอ่ะ
หลายครั้งมาก
ครั้งไหนที่เป้มั่นใจมากที่สุดว่าสิ่งที่ผมแนะนำเป้ในเรื่องการปฏิบัติมันถูกทางที่สุดละครั้งแม่นางกวักไหม
แม่นางกวักนั้นหนึ่งแล้วแต่มันมีครั้งพูดได้เหรอครับอาจารย์
อืม พูดได้เลยพูดได้เลยครับ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปกันเป็นทีม
อืม
แล้วตรงตำแหน่งนั้นนั่นน่ะ คือมันมีส่วนที่บังไม่สามารถออกมาได้ เราเห็นอาจารย์น่ะ
อืม
ยืนอยู่ แล้วเนี่ยน่ะขณะที่เราขึ้นไปบนห้องพระอาจารย์ก็นั่งอยู่แล้วอาจารย์จะทะลุมาจากไหนทีนี้เรา
อืม อืม
<laughs> ก็งงกัน อาจารย์เล่นมายากลเรือทุกคนเราถกเถียงกันเองทีนี้
เอาหลายคนยังงงคือห้องพระผมเนี่ยเนื่องจากบ้านเจริญนครมี3ชั้นชั้นล่างสุดเนี่ยผมก็เป็นที่ปั้นที่วาดของเอวาดกันไปชั้น2เนี่ยเป็นห้องนอนผมแล้วก็ชั้น3ดาดฟ้าเป็นห้องพระ ตอนนั้นคือเวลาที่เราจะนั่งสมาธิเนี่ยห้องพระมันจะเล็กมากแล้วคนประมาณ10กว่าคนดังนั้นเวลาที่ว่าจะเข้าไปเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านชั้น2และชั้น3ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรนะย้ำอีกทีนะ
คือเห็นเป็นอาจารย์น่ะยืนอยู่ในตำแหน่งที่เราเดินไปอะครับแต่ตรงนั้นมันบังไม่สามารถที่จะทะลุไปไหนได้แต่แล้วเราเดินไปแป๊บเดียวคืออยู่ๆอาจารย์ก็ยังนั่งอยู่ในห้องพระ
อืม
แล้วเราก็บอกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้เราก็มาแบบวิเคราะห์กันเองชุบซิบกันเองว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วคงอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
เออ เออ
แล้วก็มีหลายๆครั้งหลายๆอย่างที่ลองอธิษฐานแล้วเราก็เล่ากันเองครับทั้งเอทั้งอะไรแบบ
อืม อืม
บางครั้ง นิดเคยเล่าให้ฟังนิดของแฟนเอเดินดูหนังสืออย่างเนี้ยครับแค่ยืนดูนิดบอกว่าชอบเล่มนี้มาก
ครับ อืม อืม
อาจารย์ก็เลยเดินมาจากไหนถึงหยิบเอาไปให้บอกว่าอยากได้ไม่ใช่เหรอเอาไปให้ก็เลยบอกแล้วก็บอกแล้วอาจารย์รู้ได้ไงแค่นิดยืนมองเฉยๆแล้ว ไม่ได้ไปจับด้วยอาจารย์ก็ไปซื้อให้
เออ อันนี้ไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์อะไรทั้งสิ้นนะมันเป็นผลของการปฏิบัติธรรมเพราะว่าเวลาที่คนหนึ่งถ้าปฏิบัติธรรมได้ถึงจุด หนึ่งแล้วเนี่ยในเรื่องของอภิญญาการเกิดในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่านะครับ เรียกว่าเป็นเรื่องที่พิเศษแล้วกันเนาะ
ครับ
มันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติแต่สิ่งเหล่านี้เป็นโลกีวิสัยซึ่งผมจะไม่สอนให้ทุกคนไปติดหรือยึดกับมั่นกับมันเลยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดคุณปฏิบัติธรรมได้ถึงจุดๆนึงทุกคนทำได้หมดนะไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ใดๆทั้งสิ้นเลยผมยังมองไม่ใช่เรื่องเป็นผู้พิเศษและจะสังเกตเนาะตอนที่เราปฏิบัติธรรมด้วยกันผมก็ไม่เคยอวดอ้างว่าตัวเองเป็นอาจารย์แล้วต้องให้เป้หรือคนในรอบข้างมากราบไหว้บูชาผมไม่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันที่รู้จักตั้งแต่ day one จนถึงปัจจุบันนี้นะ
ใช่ครับอาจารย์ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
ยังเรียกยังสนิทยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับยังใช้ชีวิตแบบเดิม
อืม อืม
ทั้งที่ว่าเจอคนละ ระดับละแบบแล้วแต่ว่าอาจารย์ก็ยังเรียกเป้ยังอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็เหมือนกับวันแรกที่เจอยังไงอาจารย์ก็ยังเป็นอย่างนั้น
อืม ตกลงเอไม่เพี้ยนละผมไม่เพี้ยนละ
ไม่เพี้ยนแล้วครับแล้ว
เป้มาเพี้ยนแทน
ผมเพี้ยนหนักกว่าคนอื่นเลยทีนี้จากที่ผมสอนคนอื่นว่าให้มีปัญญาให้มีสติมันไม่ใช่สุดท้ายผมหนักกว่าคนอื่นเลยผมไปเต็มตัวเลยครับผมแบบบวชแทบจะไม่สึกเลยครับ
เออ เป้ครับถามนิดนึงคนเนี่ย คิดว่าผมสร้างสตอรี่ชีวิตผมเนาะว่าอยู่บ้านเจริญนคร7ปีมีปาฏิหาริย์นู่นปาฏิหาริย์นี่อะไรอย่างเงี้ยจากที่สัมผัสผมมาเนี่ยเป้ว่าผมโกหกไหม
ไม่มีสักอย่างเลยครับแล้วอาจารย์ไม่เคยอวดไม่เคยบอกนี้
อืม อืม
ขนาดว่าคือตัวผมเองผมยังเถียงเลยครับที่ว่าในเรื่องที่มันเกิดอยู่ในสมาธิในนิมิต
อืม อืมอืมอืม
หรือหลายเหตุการณ์ที่ว่ามันเกิดขึ้น
แต่คนเขาไม่เชื่อไงว่าเฮ้ยคุณอยู่บ้าน7ปีคุณไม่ทำมาหากินอะไรคุณอยู่ได้ยังไง
ครับ
เออ
ถึงบอกว่าอาจารย์บอกว่าอัศจรรย์ของคาถาเงินล้านตอนนั้นพวกเราถามแล้ว
อืม อืม
อาจารย์เอาเงินมาจากไหนอาจารย์ก็บอกว่านั่นไงในสมุดนะเป้ไปเปิดสิในหนังสือนะ
อืม อืม
อาจารย์บอกว่าอาจารย์สอนว่าให้สวดคาถาเงินล้านสวดประจำแล้วเดี๋ยวก็จะรู้เองมาทางไหน
ครับ อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามทำมันก็หลายๆอย่าง
เพราะก่อนหน้าเป้สงสัยไหมเหมือนที่คนอื่นสงสัยไหมว่าไอ้คนนี้มันอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำงาน
สงสัยครับสงสัยมาก
มือเท้าก็จะมีปกติสงสัยไหมตอนนั้น
สงสัยมากกับหลายอย่างนะ
เออ
ทีนี้พออยู่เห็นอาจารย์ปฏิบัติเห็นวิถีของอาจารย์นะครับเราก็เลยเริ่มเชื่อเพราะเราลองไปนั่งสมาธิเองหลายๆครั้งหลายๆอย่างแล้วก็เห็นวิธี
อืม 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 ครับ
แล้วผมเนี่ยแอบสงสัยอยู่เรื่อยเลยสุดท้ายกลายเป็นว่าผมไม่ศรัทธาหนักกว่าเพื่อนเลยเพราะว่า
อืม
แต่ผมว่าสงสัยกว่าเพื่อนเลยครับว่าก็ไม่เชื่อผมยังบอกเอ๋บอกเจบอกทุกคนบอกว่ามันไม่ใช่หรอก
ผิดปกติ
ผิดปกติอันเนี้ย
แต่สังเกตนะผมไม่เคยเบียดบังตังใครนะถึงแม้ผมจะไม่มีกินในช่วงนั้นนะผมก็ไม่เคยขอเงินเป้นะจริงไหมเป้
ใช่ครับอาจารย์ไม่เคยขอเงินใคร
ผมไม่เคยเบียดบังใครนะเพราะผมอยู่ได้ด้วยธรรมปิติแล้วก็อยู่ได้ ด้วยการปฏิบัติที่หลวงพ่อท่านสอนอยู่เสมอว่า เวลาที่เราศีลบริสุทธิ์อะเป้สีเลนะสุขติงยันติศีลจะทำให้เรามีความสุขสีเลคโภคสัมปทาศีลทำให้เรามีโภคทรัพย์การกินกันอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมที่สำคัญหลวงพ่อก็ยังมอบกระถางเงินล้านให้ด้วยถ้าทำถึงเนี่ยยังไงหลวงพ่อก็บอกว่ามันจะเป็นเบี้ยหัวแตกอะถึงแม้จะไม่เขาเรียกว่ามีหัวเชื้อของมันอะมันจะไม่อดไม่อยากหรอก
ครับ ครับ
แล้วผมก็พิสูจน์อย่างเงี้ยมาจนกระทั่งคนรอบข้าง ตั้งแต่สมัยนั้นอะเอเองเป้เองเจเองนิดเองพี่ตุ่มเองพี่พิทักษ์เองเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่าผมใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่เบียดเบียนใคร
ใช่
เป้เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นประจักษ์พยานบุคคลที่สำคัญเลยว่าผมใช้ชีวิตอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมจนกระทั่งชีวิตผมเปลี่ยนก็คือ
ใช่ครับ
ไพ่พรหมญาณเกิดขึ้นใช่ไหมตอนนั้นคือวาดไพ่เสร็จแล้ว
ใช่ครับ ครับ
นะครับตอนที่เอวาดไพ่เป้รู้ไหมว่ากำลังวาดอยู่รู้อยู่เขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างตอนนั้น
ดูครับก็อยู่ครับ ก็ หลายอย่างครับบอกว่าก็คือที่วาดแล้วก็เห็นในนิมิตอะไรต่างๆคือมันผมก็ยังแบบยังสงสัยอยู่ครับก็กับไพ่
ว่ามันคืออะไร
คืออะไรผมก็เลยเอาไพ่ไว้ว่าเออสวยดีแล้วก็เอาไว้
แต่ตอนนั้นไม่ได้เชื่อว่ามันจะแม่นยำ
ไม่ได้เชื่อเอาไว้ลอกเอาไว้อะไรเนี่ยครับเอาไว้ลอกเอาไว้ทำคือไม่ยังไงก็อาจารย์บอกตั้งหลายครั้งว่าเออเป้ไปเรียนไพ่เรียนไพ่บอกถ้าไพ่อาจารย์เราจับเราต้องเราเป็นอย่าลืมว่าเราเป็นลูกศิษย์ที่เรียนกับอาจารย์แรกๆเพราะฉะนั้นขอครู ว่าถ้าไพ่อัศจรรย์ผมจับผมต้องอย่างน้อยผมต้องอ่านได้ว่า
คืออะไร
ผมเริ่มจับ <coughs> เริ่มเข้ามาในใจเริ่มแปลได้เล็กน้อยบางเรื่องไม่ต้องอะไรมากแต่ถูกหลายๆคนที่มาดูแบบ
อืม อืมอืมอืม
หลังจากนั้นก็ที่ว่าเริ่มได้ไปเรียนแล้วก็ที่เข้าใจแตกเลยครับกลายเป็นว่าหลายเรื่องหลายอย่าง
อืม อืม อืมอืม ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ผมมาทำเคเป้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งผมอยากให้ทุกคนที่ได้รู้จักผมตั้งแต่ครั้งแรก day one เนี่ยที่บ้านเจริญนครเนี่ยเป็นพยานบุคคลให้ผมหน่อยว่าชีวิตผมอ่ะไม่ได้อยู่ดีแล้วเนี่ยนึกอยากจะเป็นหมอดูผู้วิเศษแล้วก็ออกมาทำให้ตัวเองเนี่ยมีโปรไฟล์สวยๆหลอกลวงชาวบ้านไม่ใช่นิสัยผมเลยผมมาใช้ชีวิตแบบเนี้ยเพราะความจำเป็นเป็นหน้าที่อะไรบางอย่าง
ครับ
และบุคคลที่นะครับเป็นพยานบุคคลผมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หลายๆคนนะที่ได้เห็นผมตั้งแต่ day one ตั้งแต่ที่ยังไม่มีอะไรเลยนะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ตกงานอยู่บ้าน7ปีไม่ทำมาหากินทั้งสิ้นนอกจากการประพฤติปฏิบัติเพื่อพิสูจน์นะครับคำสอนพระพุทธเจ้าและพิสูจน์คำสอนครูบาอาจารย์เราคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยว่าถ้าเราปฏิบัติดีคิดดีทำดีเนี่ยยังไงชีวิตเราก็ไม่ตกต่ำนะครับจนวันหนึ่งเราคิดค้นไพ่พรหมญาณขึ้นมาได้ซึ่งเป้เนี่ยก็เป็นพยานบุคคลนะเพราะเขาเพื่อนสนิทเอ๋เขาก็เห็นเอ๋วาดภาพอยู่นะฮะแล้วไพ่ก็ยังไม่รู้จะแม่นยำหรือเปล่าจะโด่งดังหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมอะลึกๆอะผมจะบอกกับเอ๋และคนรอบข้างผมเสมอว่าหลวงพ่อท่านมาบอกนะถ้าไพ่ชุดนี้เสร็จแล้วผมจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศเคยได้ยินประโยคนี้ไหม
ใช่ ได้ยินอยู่บ่อยครับแล้วก็
คุ้นๆไหม บ่อย
ขนาด
ตอนนั้นเชื่อไหมว่าอุ้ยขี้โม้
ตอนแรกๆก็คือเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ว่าตอนที
อืมอืม่
อาจารย์เริ่มดังเริ่มมีคนรู้จักหลายครั้งที่อาจารย์บอกว่าหลวงพ่อบอกว่าให้เปิดที่ปฏิบัติธรรมที่อะไรอาจารย์ก็ยังมาบอกทักมาบอกผม
อืม อืม อืมอืม
อ๋อผมก็เลยยังบอกว่าดีครับอาจารย์ผมยังอยากจะไปเรียนเลยก่อนหลายๆอย่างที่อาจารย์ตั้งขึ้นมาเนี่ยครับอาจารย์ก็ทักบอกไปก่อนแล้วครับ
อืม อืมอืม อืม อืมคือจะบอกงี้เนาะว่าเวลาที่ผมจะคนใกล้ตัวในโชคดีนะเขาจะเห็นการปฏิบัติผมตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแล้วผมเนี่ยมีความศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากฉะนั้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยผมจะบอกคนรอบข้างอยู่เสมอว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมตอนนั้นน่ะผมจำได้เลยพอไพ่เสร็จปุ๊บหลวงพ่อมาบอกผมว่าต่อไปนะกินก็จะไม่ได้กินนอนก็จะไม่ได้นอนเธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากฉะนั้นตั้งรับให้ดีผมยังคุยกับเอเลยกับคนกับนิดอะรอบๆข้างขำๆว่าเนี่ยหลวงพ่อบอกแบบเนี้ยเชื่อไหมเขาก็หัวเราะกัน <laughs> หัวเราะเพราะอะไรอ่ะเพราะตอนนั้นงานยังไม่มีเงินยังไม่มีเลยบ้านยังต้องอาศัยเขาอยู่ถูกไหม
ใช่ ครับ ครับ
การกินการอยู่ก็ไม่ได้สุขสบายเป้เป้ก็เห็นอยู่ใช่ไหมเจเป้เอก็เห็นอยู่แต่พอไพ่เสร็จแล้วอ่ะเป้ก็จะเห็นวิวัฒนาการของผมว่ามันเป็นไปตามที่หลวงพ่อท่านพูดทุกประการเลย
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ เปลี่ยนไปทุกอย่างแล้วการที่เรานั่งดูโอ้โห
อืม อืม
จนเราก็ต้องแบบลองดูที่ไพ่เนี่ยลองเปิดดูที่ลองจับดู
อืมอืมอืม
มันก็เริ่มสร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเองตั้งแต่แรกๆแล้วครับตั้งแต่ตอนนี้
อืม อืมแต่ก็ยังไม่ได้มาเรียน
ยังไม่เรียน
เป้มาตัดสินใจเรียนเพราะอะไรตอนไหน
พูดตามตรงเลยครับอาจารย์เริ่มดังมากตอนนั้นผมว่า
อืม
ต้องลองดูต้องไปเรียนเนี่ย
อืมอืม
ก็ไปเรียนก็ตอนแรกก็ยังแบบก็กลับมาก็ยังไม่อยากยังไม่ได้ตั้งใจจะดูเต็มที่เลยครับ
ยังไม่อยากดู แสดงว่าตอนนั้นคืองานศิลปินก็ยังวาดรูปได้อยู่
จะ ยังมีครับมีเยอะมากยัง
อ่า อืมอืมอืม
ทีนี้พอเริ่มรูปวาดมันเริ่มหมดผมก็เลยหยุด
เริ่มปีไหนที่รูปวาดงานเริ่มซาลงโควิดไหม
โควิดครับ
โควิด
เริ่มตั้งแต่โควิดมาแล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มมา
อ่า ก็คือ64 65 66
ใช่ครับ ครับแล้วก็
3 ปี
ครับแล้วก็เริ่มมีบ้างไม่มีบ้างทีนี้ผมเริ่มดูดวงแล้วเริ่มแล้ว
ตอนนั้นลำบากมากไหมเป้
ลำบากมากครับตอนนั้นคือผมต้องจนสุดท้ายผมต้องกลับไปอยู่ใต้ครับ
โอ้ก็คือปิดร้านเลยแล้วไปอยู่ใต้เลย
กลับไปอยู่ใต้ ใช่ทุกอย่างครับแล้วผมที่ผมได้กลับมาก็เพราะดวงของอาจารย์ก็ต้องไพ่ของอาจารย์เนี่ยครับ
อืม อืมพอเรากลับมาอยู่กรุงเทพแล้วตอนนั้นตัดสินใจเลยไหมว่าเราจะดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณเพราะไปเรียนมาแล้วนี่
ตอนผมดูแล้วอาจารย์ผมกลับไปแล้วผมเริ่มดู
เริ่มดูแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เรียนไพ่พรหมญาณไหมหรือเรียนแล้ว
ที่บ้านดูออนไลน์ เรียนแล้วครับ
เรียนแล้วแต่ยังไม่ดูไว้งั้นเถอะเออโอเค
เรียนแล้วครับ ครับทีนี้ พอกลับไปอยู่บ้านอยู่ใต้มันก็เริ่มไม่มีงาน
อืม
ก็เลยหยิบไพ่ขึ้นมาลองเริ่มดู
ดูดวง อืม
ทีนี้พอดูไปดูมามันก็ปากต่อปากครับผมดูอยู่ในสวนยางเองก็
อ๋อ ดูสวนในสวนยางเพราะว่าตอนนั้นไม่มีงานทำงานวาดก็ขายไม่ได้
ครับก็เลยแบบ ใช่ครับ ใช่ครับ
เหลือดูดวงอย่างเดียวเลี้ยงชีพ
ใช่ครับผมดูใต้โคนมังคุดเลยครับผมดู
ถามความรู้สึกครั้งแรกของการดูดวงกับคนที่เราไม่รู้จักหรือรู้จักก็ตามรู้สึกยังไงตอนนั้น
ผม
ตื่นเต้นกลัว
ตื่นเต้นมากครับนั่ง มือชาเท้าชาแล้วความรู้สึกว่าเราจะทายยังไงเราจะพูดยังไงบางคนเราแต่ว่าพอหลังๆเชื่ออาจารย์เอาตามไพ่เห็นยังไงก็แปลตามนั้นมันถูกเองทีนี้
เออ เออ
บางทีเขาก็บางคนทายไปแล้วก็ไม่เชื่อแต่เขาก็กลับไปเจอหลังจากนั้นเขาก็
อืม คือทายอนาคตไปไม่เชื่อแต่พอมันเกิดขึ้นจริงเขาก็บอกต่อปากว่าเราดูดวงแม่น
ใช่ครับ ครับก็เริ่มกลับมาเพราะผมทีนี้ผมก็เริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยว่าเอา
อืมอืม
เราอ่านตามไพ่อ่านเราไม่ต้องแคร์ว่าเขาจะถูกไม่ถูกอะไรกับไพ่เป็นไปตามนั้นเอง
อืม อืม อ่านตามหัวใจของไพ่
ครับตามหัวใจของไพ่ทีนี้
ใช้เวลานานไหมตั้งแต่วันแรกที่ดูอ่ะ แล้วจนถึงวันไหนที่รู้สึกว่าเราดูดวงได้แล้วกี่เดือนกี่สัปดาห์กี่ปี
จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าไม่นานนะครับหมายถึงว่าเราก็เอาแค่หัวใจไพ่ที่อาจารย์สอนอ่ะมาทบทวนผมว่าอาทิตย์เดียวเดือนเดียวผมก็ดูได้เลย
อืม ดูได้เลย
คือแค่อาทิตย์เดียว
แล้วลูกค้ามาเรื่อยๆไหม
มาเรื่อยๆจนถึงขั้นแบบปากต่อปากก็มีหนึ่งในนั้นก็ที่ยืนอยู่ข้างหลังครับคือเขาก็พามาเป็นร้อยคนอาจารย์
อ่า เป็นร้อยคน
วันเดียว15คนก็มี
โอ้โห
แล้วเขาก็ชวนผมมาที่นี่ครับ
แล้วตอนนั้นเขาเก็บค่าดูดวงยังไงเลยแล้วแต่ถ้าจะให้
ดู299อาจารย์
299
299นี่ลูกดวงตั้งให้ด้วยตอนแรกผมดู199ดู99
เออเออเออ
บาทเขาบอกว่าถ้าแม่นขนาดนี้มันตั้ง299
เออ 299
ครับแล้วก็ขึ้นให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
แสดงว่าตอนนั้นคือเราก็ดูดวงอย่างเดียวเลยแทบจะไม่ได้วาดรูปเลยปะ
ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยคือ
ตอนนั้นโควิดอยู่ปะ
หลังโควิดแล้วอาจารย์หลังโควิดแล้ว
หลังโควิดแล้วแต่เริ่มดูดวงจริงจังละ
เริ่มจริงจังแล้ว
หลังโควิดก็ปี66แล้วเนาะ
ครับเริ่ม
66 2 ปีแสดงดูมา 2 ปีแล้วใช่ไหม
ครับ ครับสองปีถ้าจริงจริงจริงจังจริงๆก็ปีที่แล้วกับปีเนี้ยครับ
ก็ 67 68 แสดงว่าเริ่มดู66ไง
แต่ตอนครับครับ ใช่ครับ
หลังโควิดมันซา
ครับเริ่มสาก็เริ่มดู
ถามจริงๆถ้าวันนั้นเป้ไม่ตัดสินใจดึงคือผมเล่าให้ลูกศิษย์ฟังนะว่าหลายคนเนี่ยอยากให้กำลังใจนะว่าบางทีเรียนไพ่ไปแล้วเนี่ยไม่กล้าดูดวงไม่กล้าใช้งาน
ครับ
นะครับด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่เป้ได้เป็นตัวอย่างให้ดีนะเขาเรียนไปแล้วสิ่งที่สอนมันยังอยู่
ครับ
ในสมองการจดจำแต่ถ้าเขาใช้งานจริงๆอ่ะมันสามารถดูได้เลยถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับดูได้เลยดูวันนั้นได้เลย
ดูได้เลยแล้วก็เชี่ยวชาญแม่นยำขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ฉะนั้นให้กำลังใจลูกศิษย์นะ
ครับ
ถามหน่อยเป้ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเป้ไม่มีอาชีพหมอดูอ่ะจะอยู่ยังไง
คือผมน่าจะไม่ได้วาดรูปไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วคงจะไปเป็นคนชาวสวนคงจะไปปลูกมังคุดกรีดยางทั่วไปเพราะว่า
ก็คือเป็นชาวบ้านทั่วไปเลย
ชาวบ้านทั่วไปเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมซึ่งเราอยากเป็นอย่างนั้นไหม
มาทีนี้ เราไม่อยากเป็นคือ เราอยากเป็นศิลปินอยากเป็นวาดรูปทีนี้พอมาจับหมอดูกลายเป็นว่าลูกดวงที่มาดูดวงก็ซื้
ก็อยากให้วาดรูปให้
อรูป วาดรูปเนี่ยกลายเป็นว่ามันเชื่อมกันทีนี้
ถูกผมพูดกับลูกศิษย์เสมอนะคุณทำงานอะไรก็ตามเนี่ยเวลาดูดวงเป็นเนี่ยงานที่คุณทำอยู่มันจะดีขึ้นทั้งสองฝั่งเลยทั้งดูดวงแล้วก็วาดภาพ
ใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นจริงปะ
ใช่ครับใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการดูดวงเนี่ยคุณได้ช่วยคนได้ทำบุญทุกวันใช่ไหมผมจะบอกว่าต้องแบ่ง 10% ทำบุญนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
บุญตรงนี้แหละมันก็ทำให้หน้าที่การงานคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นดึงสิ่งดีๆเข้ามาดังนั้นบางทีเนี่ยถ้ามองว่าอาชีพดูดวงเนี่ยเป็นการหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองอย่างเดียวผมว่าไม่ใช่หรอกมันเป็นการสั่งสมบุญบารมีและก็สร้างทานบารมีให้คนด้วยจริงไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับอาจารย์มันได้ทำบุญต่อเนื่อง
มันก็เลยดีได้สองฝั่ง
ทำบุญได้ทำบุญต่อเนื่องเลยเพราะเราต้องตัดตังค์ทำบุญ
อืมอืมอืมเป้ดูดวงมา2
แล้วเรา
ปีเป้มีความสุขไหมกับอาชีพนี้
ผมว่านี่แหละทางผม
โอ้ยขำ
ถึงผมจะรู้ช้าไปหน่อยแต่ผมจะรู้ตัวว่าช้าไปหน่อยทั้งที่ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์รุ่นแรกนะครับผมเป็นคนดื้อที่สุด
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ดื้อที่สุดขนาดว่าเรียนกับอาจารย์ผมก็ดื้อมากกลายเป็นว่าผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมรักที่สุดแล้ว
ผมว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกบางทีนะบางทีความเกื้อกูลความเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์กันมันมีมาตั้งแต่วันที่เป้รู้จักผมที่บ้านเจริญนครแล้วล่ะแต่ระยะเวลาก็ต้องรู้ว่าคนเรามันมีช่วงเวลาชีวิตเนาะจังหวะชีวิตของมันเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาทั้งที่เป้เองเนี่ยมีโอกาสมาเรียนกับผมตั้งแต่
ใช่ครับ
day one ครั้งแรกเลยด้วยซ้ำไปพอไพ่เสร็จผมเปิดตั้งปี50นะนี่ไม่ยอมเรียนสักทีมาเรียน
ใช่ครับ
เอาปีโอ้ยนานแล้วอ่ะมาเริ่มมาเรียนทีหลังใช่ไหมรุ่นหลังๆแล้วรุ่นอะไรเรียนอ่ะ
ครับไม่เรียนอะไร หกครับอาจารย์
66นี่มันเนี่ยในประกาศนียบัตรเขายังอยู่เลย
ครับ 66
มาเรียนตอนปี64 ช่วงโควิด
ใช่ครับรุ่น 66ปี
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
64นะมาเรียนตอนปี64ช่วงโควิดเพราะว่าชีวิตไม่มีทางไปละ
ครับ
อาชีพหมอดูให้อะไรกับเป้มั่ง
ให้ทุกอย่าง
ให้ทางธรรมไหม
ทางธรรมนี่ให้เยอะมากเพราะว่าเราเห็นความทุกข์ของคนที่มาดู
อืม อืม
คนทุกข์จากความรักทุกข์จากการหมดตัวทุกข์จากเป็นโรค
อืม อืมอืม อืม
เราก็เลยเห็นธรรมะที่อาจารย์สอนนะครับคือกลายเป็นว่าเราเห็นไตรลักษณ์เห็นความไม่เที่ยง
อืม อืมอืม
แล้วก็เลยว่าเราจะไปยึดอยู่ไหมว่ามันบุญ
มันได้วิปัสสนาญาณ
ใช่ครับใช่ครับเราเห็นเรารู้สึกว่าใจเราอ่ะ
อืม สงบขึ้น
สงบขึ้นแล้วก็เหมือนเราเชื่อมโยงเราเชื่อครูบาอาจารย์มั่นใจมากขึ้น
อืม อืมอืม
หลายสิ่งหลายอย่างท่านก็แบบ
อืม
เหมือนกับ ไม่ใช่แค่ดูดวงบางทีผมดูดวงเยอะจนบอกว่าผมบอกปู่พิเภกผมขอปู่ครับผมอยากได้งานภาพวาดบ้าง
อืม อืม อืม
ครับเปลี่ยนเป็น
อืมอืม
มีงานภาพวาดขึ้นมาเนี่ยครับ
อืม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 
ก็คือเราก็ได้ทั้งงานวาดก็ได้แล้วก็วาดรูปแล้วก็ดูดวงไป
อืม อืม อืมแสดงว่าทางธรรมเราก็ได้ประโยชน์ทางโลกเราก็อยู่กินได้สบายๆไม่ลำบาก
แล้วมัน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อาชีพนี้จริงไหมที่บอกว่าถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้วนั้นไม่อดตาย
จริงครับ
อืมอย่างน้อยก็มีเงินหล่อเลี้ยงตัวเองทุกวัน
ใช่ครับไม่อดเลย100%คืออยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้ข้างทางก็ได้อยู่บนห้างก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้
อืม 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 คราวนี้ถามการยอมรับหน่อยครับว่าจากเดิมเป้เป็นคนที่เป็นศิลปินเนาะเป็นคนติดๆหน่อยแล้วก็คนรอบข้างก็จะรู้นิสัยเราเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยพอเรามาดูดวงคนรอบข้างเขามองเรายังไง มองว่าเป็นพวกแบบเข้าทรงองค์เจ้าเล่นเข้าเล่นผีไหมหรือว่าให้ความศรัทธา
มีเป็นสอง
หรือแอนตี้
มีเป็นสองฝั่งคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อเขาก็ว่าเขาโจมตีไปเลยนู่นนั่นนี่นี่นั่นแต่ว่า
อืม อืม อืมอืม
เขาก็เริ่มพิสูจน์ครับหมายถึงว่าคนที่เขาเริ่มพิสูจน์แล้วลองดูดิว่ามันใช่ไหมไม่แต่เริ่มเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเขาก็เออพอพิสูจน์เขาเออมันแม่นจริง
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม
คือ เพื่อนๆที่เปิดร้านเหมือนกันครับบางทีจะเลิกแล้วผมบอกว่าเปิดไพ่ปั๊บผมบอกว่าสู้เดี๋ยวจะมีงานรถใหญ่ลูกค้าก็เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
กลายเป็นสู้หลายๆร้านเลยเนี่ยครับอยู่เพราะไพ่พรหมญาณ
ก็เป็นที่ปรึกษากันไป โอ้โห
หลายร้านเลยครับแถวนี้
ก็ได้มีโอกาสช่วยคนบริเวณนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ลูกค้ามายังไงครับปากต่อปากหรือว่า
ปากต่อปากแล้วก็ออนไลน์แล้วก็เห็นในเพจบางคนอยู่ๆนั่งรถมาจากชลบุรี
อืม อืม
แล้วก็มาดูเสร็จก็กลับเลยบอกว่าต้องดูต้องดูกับคนนี้เพราะมาเนี่ย
อืม อืมว่าผมมาถึงจุดนี้ผมอยากจะบอกคุณนะว่าไพ่พรหมญาณนั้นมันเปลี่ยนชีวิตคนมากเหลือเกินนะครับผมเองสอนไพ่มา 19 ปี ปีหน้าใน19 แล้วนะครับเห็นลูกศิษย์ลูกหาแม้แต่คนใกล้ตัวที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยปัจจุบันก็เป็นหมอดูด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณแล้ว นั่นก็หมายความว่าไพ่พรหมญาณต้องมีความศักดิ์สิทธิ์มีความแม่นยำและที่สำคัญคือประกอบอาชีพได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นประจักษ์พยานบุคคลที่ให้ทุกคนได้เห็นนะครับเพราะว่าเป้เนี่ยกับผมเนี่ยก็ได้พูดตรงๆว่ามันก็เหมือนเพื่อนกันนะตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่มีชื่อเสียงเลยนะครับ
ครับ
จนปัจจุบันนี้เป้เองก็ได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ความมหัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณวันนี้พิสูจน์แล้วว่าประกอบอาชีพได้ดูดวงได้ฉะนั้นใครที่อยากจะเรียนดูดวงนะครับหรืออยากจะเป็นหมอดูด้วยศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณผมก็แนะนำครับคุณต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับเป้ฝากร้านฝากคนที่สนใจอยากจะดูดวงเป้ต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างครับ
มาทาง เพจบารมีครับหรือว่า
เพจบารมี
ครับเพจบารมีแล้วก็ Facebook เป้ลันสกาแต่ว่าเดี๋ยว
เป้ลานสกา
ครับผมจะเปลี่ยนเป็นเป้พรหมยานตั้งแต่
เป้พรหมญาณ
อาจารย์มาอย่างนี้ขนาดชื่อผมยังไม่ยอมเปลี่ยนผมบอกถ้าอาจารย์มาจึงเปลี่ยนครับเดี๋ยวเพิ่งจะเปลี่ยน
เป้จะเป็นเป้พรหมญาณพยากรณ์แล้วนะเป้พรหมญาณนะ
ครับ ครับ ปกติก็เป้ลันสกาครับแล้ว ก็ติดต่อทางเพจครับเพจบารมีครับ
ทางเพจ แต่ถ้าอยากจะมาดูดวงสดๆก็มาที่นี่ได้ใช่ไหม
มาที่ JJ Mall ชั้น2ครับติดฟู้ดคอร์ทได้เลย
ติดฟู้ดคอร์ทชื่อก็ร้านก็ชื่อร้านบารมี
ร้านบารมีเลยครับ
วันนี้ดีใจมากเลยครับได้โอกาสมาเยี่ยมเป้นะฮะเพราะสมัยก่อนนี่เป้ต้องไปเยี่ยมผมนะครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์ออกจากบ้าน <laughs> วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วทั้งอาชีพศิลปินแล้วก็อาชีพดูดวงเป้คิดว่า2 ปีนี้เป้มั่นคงกับอาชีพนี้หรือยังมีความมั่นใจหรือยังว่าเราไม่อดตายแล้วอะ
ผมว่าผมมั่นใจที่สุดตั้งแต่ที่อยู่มาอาชีพวาดรูปก็ไม่มั่นใจแต่พอถึงบัดเนี้ยผมว่าผมมั่นใจมากๆเพราะว่าเชื่อในไพ่มากๆว่าเราอยู่ตรงไหนอยู่ได้ไม่เคยตกเลย
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
ไม่เคยที่ว่าจะไม่ได้เลยไม่มีครับมีตลอดมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นเยอะไปเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม โอ้ ใครที่ฟังอย่างนี้นะอยากให้กำลังใจลูกศิษย์ทุกคนนะกับคนที่สนใจในศาสตร์นี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญนั้นคุณต้องพิสูจน์นะฮะแล้วคุณจะได้เข้าใจว่าความศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาจะนำพามาซึ่งชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองอย่างไรนะครับก็ดูอย่างอาจารย์เป้พรหมยานเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอให้เป้เจริญรุ่งเรืองทางโลกธรรมอย่างที่ตั้งใจนะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณทีมงานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ